สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่านก็ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว ก็ อนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านที่เข้ามาสวดใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ มีเห็นพี่ท่านใหม่ๆเข้ามาเขียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เขียนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเพิ่งเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มีประสบการณ์อะไรก็เขียนไว้ให้คนอื่นๆ ท่านอื่นๆได้อ่านด้วยเลยนะคะ ก็ เรามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ ก็ ไม่มีใคร ดิฉันก็ไม่ได้เก่งกว่าท่านๆเนาะ ก็ ประมาณเท่าๆกันแค่ ปฏิบัติ มากน้อยแค่ไหน ห่างกันมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ดิฉันรู้สึกว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมไปมากๆเนี่ยค่ะ กิเลส อันเนี้ยเป็นความคิดนะคะ ถ้าใครฟังฟังก็ ไม่ต้อง ว่ากันนะ คือดิฉันรู้สึกว่า เมื่อเราปฏิบัติธรรมไปสักระยะหนึ่งเนี่ย กิเลสมันจะเข้ามา โดยหลอกล่อให้ให้ ให้เรารู้สึกว่าเออเราปฏิบัติ ไปถึงขั้นโน้นขั้นนี้ขั้นนั้นเหมือน มากกว่าคนอื่นหรือเปล่าดิฉันไม่ได้พูด อืมดิฉันอาจจะ งั้นเอาเป็นตัวดิฉันก็เลยเนาะก็ได้จะได้มองภาพง่ายๆออกคือเวลาเรารู้สึกว่าเรา เก่งกว่าคนโน้นคนนี้คนนั้นเนี่ยเราต้องดึงดึงกลับมานะคะ คือถ้าเราคิดแบบนั้นแล้วแสดงว่ากิเลสเข้ามาหลอกล่อจิตใจเราละ คือให้เราคิดซะว่าเออเราปฏิบัติใน เราทำในสิ่งที่เรา ปฏิบัติเนี่ยค่อยๆก้าวไปเราจะรู้ไม่ไม่คิดว่าเราน่ะเก่งกว่าใครถ้าเมื่อไหร่ที่เราหลงตัวเองนั่นคือเราเดินเอ่อเราผิดทางและกิเลสหลอกล่อเราและ คือ เคยเห็นนะนะคะเคยเห็นคอมเมนต์ประประมาณเนี้ย นานและนานและก็เลย ก็เลยเอามาเตือนท่านท่านบางท่านที่ที่ปฏิบัติอยู่ดิฉันคิดว่าถ้าเราตามทันนะคะมีสติเท่าทันเราจะเข้าใจว่า มันมาในรูปแบบไหน คือเอ่อเหมือนทางโลกเหมือนกันค่ะไม่ใช่เฉพาะทางทางธรรมเนาะคือทางโลกก็จะมีรักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ในการปฏิบัติธรรมเหมือนกันจะเป็นรูปรูปแบบว่า เหมือนเราจะจะคิดว่าเราเก่งกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะก็เห็นมีคอมเมนต์ ประมาณว่า เนี่ยเหมือนกันว่าเขารู้เยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย โอเคไม่ว่ากันเนาะก็ ก็เลยมาเตือนท่านถ้าใครที่ ที่ที่ที่ตามดิฉันอยู่จะรู้ว่าดิฉันเอ่อ จะพยายามดึงดึงดึงให้ท่านท่านที่ ที่ฟังอยู่ ให้ให้ให้ เรียกว่าอะไรดีเนี่ย <laughs> หาคำพูดไม่เจอเลยคือให้มีสติเท่าทันเนาะเอาเป็นว่าให้มีสติเท่าทันในการสิ่งที่เราปฏิบัติให้เราพิจารณาไปด้วยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่มันออกนอกลู่นอกทางที่มัน มันไม่ใช่บนพื้นฐานของความเป็นจริงละ เราพยายามดึงกลับมานะคะดึงกลับมา โอเค ก็เห็นมีพี่ท่านๆใหม่ๆเข้ามาเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะเออมี ดิฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังพี่คนนี้ดิฉันเล็งมานานเหมือนกัน <laughs> แกไม่ได้เขียนอะไรเลยแกเพิ่งมาสวดได้ประมาณสักสองเดือนแกจะเขียนแค่ว่าสาธุสาธุสาธุค่ะคือ เราเราเลงเขาเนี่ยคือจิตเราเลงเองนะคะเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราเลงคนนี้เพราะอะไรเพราะว่าในเมื่อเขาไม่ได้เขียนอะไรเนี่ย จิตเราแวบนะคะเราแวบไปเลงเขาว่าเอ๊ะคนนี้ จะ เอ่อ เหมือนจะเชื่อแต่ว่า ไม่ได้เชื่อมากแล้วทีเนี้ย แล้วเราแล้วดิฉันน่ะในในไปคิดถึงไปอ่านใจเขาว่าในเมื่อเขาไม่ได้เชื่อมากเขาคงจะต้องปฏิบัติแบบจริงจังแน่เลยว่าถ้าฉันทำตามที่เธอพูดเนี่ยจะเห็นผลยังไงอะไรยังไงและทีเนี้ย แกก็เลยมาเขียนคอมเมนต์ลงคลิปล่าสุดเนาะแกบอกว่าแกเพิ่งมาสวดสองเดือน แกทำทำอ่าร้านซักรีดอยู่แกบอกว่า หลังจากที่แกสวดมาเนี่ยสองเดือนเนี่ยแกบอกว่าลูกค้าออเดอร์เข้ามาเต็มเลยทำแบบไม่หวาดไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะคือแกบอกว่าแกสวดทุกขณะจิตทำงานเนี่ยค่ะสวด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 ตลอดทั้งวันเลยอะไรประมาณเนี้ยทุกขณะจิตที่ทำงาน และทีเนี้ยเหมือน เหมือนดิฉัน <laughs> ดิฉันได้อ่านคอมเมนต์เขาและดิฉันก็เลย ยิ้มออกมาว่าเออแสดงว่าสิ่งที่เราแวบไปอ่านจิตเขาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นจริงแฮะคือ คือทั้งที่เราเขาไม่ได้เขียนอะไร เลยก่อนหน้าเนี้ยแต่ว่าเราไปอ่านความรู้สึกเขาว่าเขาต้องคิดแบบนี้แน่เลยแล้วทีเนี้ยเหมือนเขา จะว่าเชื่อไหมดิฉัน ก็ไม่อยากพูดแทนเขานะคะแต่ว่าในสิ่งที่ดิฉันอ่านจิตเขาค่ะ <laughs> ดิฉันเดาเอานะคะไม่ใช่ว่าเก่งอะไรนะเดาเอาว่าเขาคงอยากรู้ว่าถ้าปฏิบัติจริงจังอย่างที่เธอพูดว่าทุกขณะจิตทุกขณะจิตที่ระลึกได้แล้วสวดตลอดเนี่ยในการทำการทำงานเนี่ย มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผลก็เลยออกมาก็เลยพี่เขาก็เลยมาเขียนว่าเออแบบทำรับออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหวทำไม่ทันเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจด้วยนะคะที่มีประโยชน์ในการ ใช้ชีวิตในการทำกิจการงานใดๆก็ตามก็คือก็คือบารมีของท่านนั่นแหละนะคะดิฉันก็แค่มาเล่าๆให้ฟังแล้วก็อาศัยคอมเมนต์จากสิ่งที่ดิฉันพูดไปและคนที่ปฏิบัติและเขาเป็นยังไงบ้างก็นี่แหละค่ะ ก็อาศัยจากตรงนี้แหละว่าเออสิ่งที่ดิฉันเห็นสิ่งที่ดิฉันสัมผัสได้ท่านท่านเมื่อปฏิบัติจริงจังก็สัมผัสได้เช่นกันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ รู้สึกวันนี้ตื่นเต้นยังไงไม่รู้ เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องน้องสาวให้ฟังนะคะ เอ่อ เล่า เล่าเรื่องของน้องสาวให้ฟัง คนเนี้ยจะเป็นสาย จะไม่ใช่ <laughs> จะไม่ใช่ อะไรเนี่ย จะไม่ใช่สาย จะไม่ใช่สายที่ ช่วย ช่วยเหลือ เอ่อ ไม่ ไม่ใช่สายบู๊บุญเหมือนดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นคนบอกเลยนะคะ ดิฉันเป็น สายแผ่เมตตาก็จริงช่วยก็จริง แต่ว่าดิฉันไม่ใช่ใจดี ดิฉันเป็นคนใจร้าย คือถ้า ถ้าดวง ถ้าวิญญาณไหนร้าย ดิฉันก็จะร้ายกับเขามากอะไรอย่างเงี้ย คือพวกที่เป็นอสุรกายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือฟังเป็นนิทานนะคะ ไม่ต้องเชื่อมาก ฟังเป็นนิทาน แต่ว่าน้องสาวดิฉันเนี่ยจะเป็นสาย สาย สายใจเย็น สายใจดี สายอะไรก็ไม่รู้ที่แบบ เย็นๆ คูลๆ สบายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า เขาฝันว่าได้ไปใส่บาตรหลวงตาม้า และทีเนี้ย ในคืน ในความฝันนะคะ เขาถามหลวงตาม้าว่า หลวงตาคะ <laughs> ดิฉันต้องอ่านโพยนะ ว่าหลวงตาคะ ถ้าเราสวดมนต์กับคนธรรมดาเนี่ยค่ะ ปกติมนุษย์ธรรมดาเราเนี่ย หลายๆคน สวดพร้อมๆกันหลายๆคนเนี่ย กับสวดพร้อมกันกับพระอรหันต์หลายๆรูปเนี่ย แล้ว อย่างไหน จะได้บุญมากกว่ากัน ก็คือหมายถึงว่า คนที่รับเนี่ย อย่างไหนเขาจะได้บุญมากกว่ากันระหว่างเราสวดกับคนธรรมดาไปให้คนกลุ่มนี้กับสวดพระอรหันต์ไปให้คนกลุ่มนี้ หลวงตาม้าท่านตอบว่ามันอยู่ที่คนรับ ว่าเขาอยู่ว่าเขาพร้อมไหมที่จะรับบุญนั้น เหมือนกับประมาณว่าถ้าถ้าเราสวดไปแล้วเนี่ย เออดิฉันตีความหมายนะคะ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะ ถูก ตามที่ท่านบอกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เออถ้าคนที่เราส่งไปเนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะรับเลยเขาปิดกั้นเลยกิเลสอย่างหนาเนี่ยก็คือรับไม่ได้บางคนอาจจะเปิดรับ มีกิเลสด้วยแล้วก็มีปฏิบัติด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทางโลกด้วยทางธรรมด้วยก็พอจะรับได้แต่ถ้าคนที่บริสุทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยท่านก็คงจะรับได้เต็มๆประมาณนั้นแล้วน้องเลยถามว่า ถ้าคนที่เขาน้องเลยถามต่อว่าถ้าคนที่เขาพร้อมที่จะรับจริงๆเนี่ยค่ะคือเขาจะได้บุญมากเลยใช่ไหมคะท่านก็บอกว่าใช่ แต่ว่า เขาพร้อมที่จะรับจริงๆเขาจะได้บุญมากแต่ว่าต้องดูสถานที่ในในที่เขารับด้วยถ้าสมมุติว่าเขาอยากรับบุญมากๆเลยเปิดเปิดเต็มที่เลยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยแต่ว่าเขาอยู่ในนรกเขาก็ไม่สามารถรับได้ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่สิ่งที่ท่านตอบเรา อยู่ที่คนรับว่าเปิดแค่ไหนแล้วก็อยู่ที่สถานที่ที่เขา ที่เขาอยู่ด้วยว่าเขาอยู่ณตรงไหนตอนที่เราแผ่ไปอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะตั้งคำถามนี้ได้ขนาด ตอนตื่นเนี่ยมีสติสัมปชัญญะเนี่ยค่ะก็คือตื่นอะไรปกติที่ไม่ใช่ความฝันเนี่ยยังคิดคำถามนี้ไม่ออกเลย <laughs> น้องบอกว่าดูสิยายจิตละเอียดขนาดไหน <laughs> ไปถามหลวงหลวงตาม้าในคำถามแบบนี้ได้ขนาดหนูอยู่ขนาดหนูอยู่ในภาวะที่ตื่นเนี่ยหนูยังคิดไม่ออกเลยว่าต้องจะต้องถามแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องก็เลยมาเล่าให้ฟัง ประมาณนี้เนาะก็ให้ท่านพิจารณานะคะฟังแล้วก็พิจารณาเอาว่าจะเป็นแบบไหน ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเขาเคย ในความฝันเนี่ยเขาชอบไปถามธรรมะอะไรประมาณนี้กับพระ ต่างๆที่เขาเคารพนับถือนะคะน้องจะเป็นประมาณนั้น เขาบอกว่าเขาเคยไปถามพระ แต่ว่าไม่ทราบว่าท่านคือใครเพราะไม่ได้เห็นหน้าท่านเขาถามว่าหนูอยากทราบว่าคนที่เขาบรรลุเนี่ยไอ้พระที่ท่านบรรลุเนี่ยที่ท่านบรรลุเนี่ยท่านทำแบบไหนคะคือ ทำไมท่านถึงบรรลุได้ประมาณนั้นแหละ ท่านตอบมาสั้นๆว่าต้องเบื่อ <laughs> ต้องเบื่อก็คือ เอ่อน้องบอกว่าแล้วก็สะดุ้งตื่นก็จำได้ว่า เราไปถามท่านแบบนี้แล้วก็มาพิจารณาคือถ้าท่านถ้าท่านไหนที่ปฏิบัติอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้วดิฉันว่าท่านคงเคยได้ยินเนาะที่พระอาจารย์ท่านเล่าเล่าผ่านๆมาว่า ต้องเบื่อในใน ในชีวิตน่ะแล้วก็เริ่มหันมาปฏิบัติจริงจังคือไม่อยากเกิดแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะท่านก็จะ ปฏิบัติให้แบบเบื่อในร่างกายสังขารเบื่อในวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังอีกเรื่องนึงเนาะวันนี้จะ <laughs> จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะซะเยอะนะคะก็คือหมายถึงว่าอาจจะ มีเรื่องอื่นๆเข้ามาแทรกนิดหน่อยแต่ว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยเอามาให้ให้เล่าให้ท่านท่านฟังเนาะ ดิฉัน มีมีมีพี่มีพี่คนนึงเขาถามว่าคุณนาฏเนี่ยต่อจากคลิปก่อนเนาะเขาบอกว่าคุณนาฏเนี่ย เราเขาจะรู้จักเราได้ไงถ้าสมมติว่าเราแผ่บุญไปเนี่ยเขาจะรู้จักเราได้ไง ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าเขารู้จักเราได้ไง บางทีเขายังเรียกชื่อว่านาดนาดนาดเลยในความฝันคือบอกเออเขาทำไมเขารู้จักฉันเนี่ยอะไรเงี้ย คือเวลาเราทำบุญเนี่ยค่ะดิฉันจะอันนี้ฟังสนุกสนุกนะคะ เวลาเราทำบุญอะไรไปเนี่ยค่ะ เมื่อเราพันแบบเหมือนว่าเราใส่บาตรหรือว่าให้ทานหรือว่าอะไรไปเนี่ย บุญนั้นน่ะอีกภพหนึ่ง อันนี้เป็นความเชื่อนะคะอีกภพหนึ่ง จะก่อร่างสร้างตัวว่าจะออกมา